แม็กชิงทรัพย์บ่อนเตรียมมอบตัวกลัวถูกสั่งเก็บเผยใช้บีบีกันก่อเหตุเด้งห้าเสือสน.ดินแดงช่วยราชการพร้อมตั้งกรรมการสอบ
สื่อสารมวลชนมีเยอะนะครับโลกโซเชียลโดยเฉพาะเพจที่ก็ตั้งขึ้นมาตามโลกโซเชียลเพจหนึ่งที่มีชื่อดังอยู่ก็นี่ว่าเพจสมัยต้องรอด
ค่ะ อ๋อ
เขานำภาพกล้องวงจรปิดและก็ภาพคลิปที่มีการเผยแพร่ออกไปบอกว่ามีการปล้นบ่อนในใจกลางกรุงเทพมหานคร
โอ้โห
หลังแฟลตดินแดงนี้เองครับเพราะฉะนั้นต้องตามล่าคนที่บอกเป็นมือปล้นนั่นก็คือว่า
นี
นี่นะ
่ ชิงเงินกันในบ่อน
ครับนี่ครับภาพอยู่ตรงนี้ครับใส่หมวกแก๊ปสีแดงๆเข้านี้แม็กอนุสาวรีย์ฉายาครับ
โอ้เอาเงินไปแล้ว นี่บ่อนจริงๆเลย
บุกเข้ามาตรงนี้แล้วก็ใช้อาวุธปืนนั้นไปชิงเงินนี่ครับเงินอยู่ตรงนี้ประมาณสักเกือบ 300,000 บาทแล้วก็ไปเลยครับคนที่อยู่ในบ่อนแตก แล้วเนื้อหาข่าวก็บอกนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของเมื่อวานนี้เองครับของวันที่24ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะคนที่เล่นอยู่ในบ่อนนะครับก็แตกคือมันเกิดจากอะไรครับไม่ทราบได้เขาเผยแพร่เฉพาะคลิปนี้แล้วก็บอกว่าแม็กอนุสาวรีย์นี้เป็นเพื่อนของเสือดุสิตไปอย่างนั้นครับโอ้โห
โอ้แต่ละคนชื่อเนี่ยนะ
มีชื่ออีกนะครับเสือดุสิตไม่รู้เป็นใครยังไงตามมาอ้าว พอเปิดประเด็นนี้มานะครับมันก็เลยร้อนนะครับบอกว่าพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครอยู่หลังแฟลตดินแดง
สน.ดินแดงสิ
นะครับสน.ดินแดงห่างจากสน. 650 เมตรครับ
เอ๊ะก็ว่าไม่มีนะ
ตำรวจบอกว่าไม่เห็นหรืออย่างไร
ไม่มี
เอาทันทีที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะ นี่ใจกลางกรุงเทพมหานครเปิดบ่อนได้อย่างไรท่านผู้ชมดูภาพข่าวตามมานะครับอันนี้เป็นแฟลตดินแดงครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่นะครับดินแดงก็คือว่าถนนที่บอกไม่มีการชุมนุมทางการเมืองกันเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าหลังแฟลตดินแดงนี่เขาเปิดเล่นบ่อนการพนันกันนี่นะ
ค่ะ อ๋อ
ทราบทีหลังแล้วครับบ่อนการพนันที่ว่านี้ใครเป็นเจ้าของเลยครับนี่นะคนเป็นเจ้าของนะครับที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เปิดเผยออกมาบอกว่านะครับเป็นของเปียกตอง8ว่าอย่างนั้นครับ
มาอีกคนนึง
เปียกตอง8นะครับมีครบถั่วไฮโลโปปั่น นี่นะนี่ผู้สื่อข่าวเราไปตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็รู้ดีนะครับแต่เนื่องจากว่าชาวบ้านรู้ดีแต่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ากับชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ละครับแต่พื้นที่ตรงนี้ห่างจากสน.ดินแดงต้องย้ำอีกครั้งนะครับ650 เมตรนะครับมันเปิดได้อย่างไร เอานะครับเรื่องราวที่มันเปิดขึ้นได้อย่างไรเหรอครับในที่สุดแล้วทางตำรวจครับ ทางตำรวจก็มีการแถลงข่าวทันทีนะครับโดยท่านโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับโฆษกบชน. ท่านพูดถึงคลิปนี้นะครับตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบโดยผู้บังคับบัญชานั้นให้มีการสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับภายในวันที่ 25 สิงหาคมนี้พร้อมบชน.มีคำสั่งให้เด้ง5เสือสน.ดินแดงนะครับมา ที่ต้นสังกัดนะครับก็คือเท่านั้นแหละครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับจับที่ไหนได้อย่างไรนะครับก็ว่ากันไปแต่เมื่อเช้านี้ท่านผู้กำกับสน.ดินแดงออกมาแล้วนะครับว่าขอตรวจสอบข้อมูลก่อนขอตรวจสอบก่อนผมยังไม่รู้เรื่องผมไม่รู้อะไรว่าอย่างนั้นนี่นะสุดท้ายก็เป็นไปแบบนี้นะครับก็คือว่าเด้งไปเรียบร้อยสำหรับ5เสือตรงนี้ครับเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดได้อย่างไรวันนี้ได้มีการติดตามนะครับสำหรับผู้ที่เป็นตกเป็นข่าวนั่นก็คือว่าแม็กอนุสาวรีย์ครับ แม็กอนุสาวรีย์นั้นออกมาเปิดเผยและบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผมจริงครับ
อืม
แล้วผมเข้าไปเล่นที่บ่อนแห่งนี้ประมาณสัก 2-3 ปีมาเรียบร้อย
โอ้โฮบ่อนเปิดนานแล้ว
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของด้วยแต่ผมไปเล่นที่นี่บ่อย
อาทำไมไม่รู้อะแม็ก อ๋อ
เสียเงินไปเป็นล้าน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปรากฏตรงนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทะเลาะกับรปภ.เนื่องจากว่าผมไปเล่นการพนันนี่แล้วผมเสีย ผมก็เลยจำนำรถมอเตอร์ไซค์ครับพอจำนำไปปั๊บนี่นะเขาก็ยึดกุญแจผมเอาไว้แต่ปรากฏว่ากุญแจมันไฟฟ้านะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยเอาสกอตเทปมามัดไว้หน่อยดูมันจะไม่แข็งแรงปรากฏว่าไอ้รปภ.อายุ23 ปีนะครับห้อยอยู่ตรงกางเกงฟัดไปมาผมก็บอกว่านี่ถ้ากุญแจมันเสียนะครับมันจำลากนะ อันนั้นก็ไม่รู้เรื่องนะครับบอกว่าโอ้ยไม่ได้สนใจผมเลยผมก็เลยเกิดความแค้นในส่วนตัว แล้ววันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆถึงตีสี่เมื่อวานนี้เองครับ นายคนนี้ก็บุกเข้ามาเลยแล้วก็ไปพูดเรื่องของกุญแจรถแต่ปรากฏว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงนะครับก็เลยมีการชักอาวุธปืนขึ้นมา
โอ้
พอชักอาวุธปืนขึ้นมานี่ครับชื่อว่าฉายาแม็กอนุสาวรีย์พอชักอาวุธปืนขึ้นมาปรากฏว่ารปภ.นะครับก็วิ่งไป พอรปภ.เร่งไปนะครับผมก็วิ่งมาที่บริเวณโต๊ะนี่นะผมก็เห็นเงินกองอยู่ผมก็เลยล้วงออกมาอีกรปภ.มาอีกผมก็เลยชักปืนออกมายิงไปหนึ่งนัดเหมือนกันนี่นะ
อืม โอ้
ยิงไปหนึ่งนัดเสร็จไปปั๊บนะครับผมก็วิ่งมาอีกเนี่ยนะก็เห็นเงินอีกกองนึงผมก็เลยยึดไปหมดรวมแล้วประมาณสัก200,000 กว่าบาทนะครับผมเอาไปนี่นะไม่ถึง300,000ว่าอย่างนั้นในที่สุดแล้วนะครับผมก็วิ่งหายไปใช้เวลาไม่ถึง1 นาที เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับว่าปืนนี่เป็นยังไงบ้างปืนนี่ครับเป็นอาวุธปืนบีบีกันของผมว่าอย่างนั้นนี่นะไม่ได้ปืนของจริงแล้วครับก็คือว่ามันยิงมีเปรี้ยงปั๊บมันก็วิ่งหนีไปได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ แม็กอนุสาวรีย์ออกมาให้การวันนี้แล้วแม็กบอกว่าผมขอโทษด้วย ผมขอโทษตำรวจนะครับที่ถูกย้ายไปแต่ที่สิ่งที่ผมทำนี้ไม่มีเจตนาอะไรเลยแต่ที่ผมต้องพูดวันนี้เพราะผมกลัวตาย
อ้าว
ผมกลัวตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าของบ่อนมาเก็บผมเพราะฉะนั้นสังคมช่วยด้วยถ้าผมผิดในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมว่าเลยครับนี่นะแต่ผมกลัวตายตอนนี้ครอบครัวผมว่าอย่างนั้น
กลัวเก็บ อ๋อ
นี่นะครับเหตุการณ์ก็ประมาณนี้ปรากฏว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับนี่เนี่ยเจ้าของก็บอกว่าที่ธุรกิจมืดๆสีดำๆนะครับรู้จักดีหมดยังมาแฉบ่อยอีกนะครับว่าบ่อนในกรุงเทพมหานครนั่นเหรอไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่นี่แห่งเดียวแล้วครับที่อื่นก็มีแถวแถวสุทธิสารเหรอห้วยขวางเหรอบอกชื่อให้ด้วยนะครับนักชาวจีนนักลงทุนชาวจีนชื่ออาปุ้ยอาปุ้ยนะครับดำเนินการนี่นะเดี๋ยวจะมีการ
โอ้ย เอ๊ะบอกมา อุ้ย
grand opening อย่างเป็นทางการ
คุณสวิทย์รู้
นี่ครับตำรวจไม่รู้ไม่เห็นกันหมดนะครับเพราะว่าจ่ายใต้โต๊ะว่าอย่างนั้นนี่นะก็รู้กันอยู่นะครับขอประทานโทษก็ต้องพูดข้อเท็จจริงนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆธุรกิจสีแบบนี้นะครับถ้าไม่มีการจ่ายใต้โต๊ะไม่มีทางนะครับที่จะเปิดได้เพราะฉะนั้นก็รู้เห็นเป็นใจโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับต้องมีการจ่ายส่วยจ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็ย้ายไปเรียบร้อยสำหรับ5เสือสน.แห่งนี้แต่นี่นะมันจะสามารถตามล่าสำหรับคนอื่นได้หรือไม่อย่างไรเจ้าของบ่อน
โอ้ย
ไม่เฉพาะพื้นที่นี้แหละครับที่อื่นยังมีเยอะอีก เอาพอหอมปากหอมคอสำหรับคนมีสีแล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาแห่งนี้ หนึ่งสีกากีภาพไป
สรุป ใช่แต่เจ้าของบ่อนเขาใจดีเนาะไม่ไปแจ้งความไม่ไปเอาเรื่องเลย
ข่าวใหญ่ ครับ <laughs> ลืมเติมประเด็นหนึ่งปรากฏว่าถูกเห็นภาพจ่าๆอย่างนี้คนที่เสียหายไม่ไปแจ้งความ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ทำผิดก็รู้อยู่แล้ว
ตั้งหลายแสนเนาะ
แล้วไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจจะรับยังไงอ่ะ
ไม่แน่เขาอาจจะรู้จักกับตำรวจนะ
โอ้โหครับ
หลายคนก็สงสัยค่ะว่าประเทศไทยนี่ดีจริงเลยนะบ่อนก็ไม่มีอาบอบนวดก็ไม่มีคุณสุวิทย์
ครับ ครับ
ที่ขายอะไรผิดกฎหมายไม่มีสักอย่างเลยนะคะก็อยู่กันแบบมีความสุขนะคะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง